รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
จันทริเค วิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเม
ลายมนเปิดค่ายบางระจันเตรียมจัดงานสงกรานต์แล้วครับพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีวันอังคารรู้ฟ้ามาตีสี่ครึ่งแล้วจ้าโอ้โหนี่ยกขบวนมาอย่างอลังการเลยนะครับสำหรับงานสงกรานต์ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับแหมถ้าใครอยากจะไปหลบระเบิดโอ้โหหรือว่าหนีสงครามไม่ต้องไปที่วัดโพเก้าต้นเนี่ยที่นี่เขามีแต่ของสวยๆงามๆนะครับเออก็จะมีการส่งน้ำพระธรรมโชตินะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นี่เลยนะครับเขาบอกว่าถ้าใครได้ทำเนี่ยจะชนะจนชนะภัยโอ้ยมีแต่ของสวยๆงามๆที่เห็นเดินไปเนี่ยเป็นหลานปู่หลานย่าเขามีการจัดประกวดขึ้นให้ดูกันเน่การละเล่นพื้นบ้านก็มีสนุกสนานมากๆลองดูตัวอย่างครับ
สื่อมวลชนไทยเอลดีสื่อมวลชนไทยที่แบบว่าเอลดีเอลไว
เออสงสัยไม่หนาวแล้วไม่หดเลยนะนะหักเลยนะครับเอาต้นไว้ต้นไว้ต้นไว้เอาไปบ้านเราเดี๋ยวเขาจะมีการประกวดรำกองยาวแบบนี้กันด้วยเถิดเทิงมากๆพี่ลีตะไปกันไหมเล่าน่าสนุกเนาะสงกรานต์นี้อยู่ในพื้นที่ทางภาคกลางเตรียมปะทะกับอากาศร้อนได้เลยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดตอนเช้า ยี่สิบเอ็ด องศาแล้วนะครับแต่อยู่อีสานยังพอจะเย็นอยู่นิดหน่อยอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้สิบแปด องศาเลยนะครับอ้าวเป็นเพราะว่าลมหนาวที่ไหลลงมาปกคลุมในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศที่เป็นลมหนาวเมษาหลงๆมาเนี่ยนะครับอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับที่เห็นเขียวๆเริ่มไม่เขียวแล้วนะครับช่วงเที่ยงวันโอ้โห ทางภาคกลางภาคเหนือร้อนสุดเลยนะครับอุณหภูมิพุ่งขึ้นไป สามสิบสาม สามสิบสี่ แล้วนะครับปลายสัปดาห์นี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอีกร้อนอ้าวรับสงกรานต์อย่างแน่นอนไปรับกันต่อเลยนะครับรับสิ่งดีๆรับความเป็นสิริมงคลจากแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านประตูทั้งสิบห้าประตูของปราสาทหินพนมรุ้งนะครับโอ้โห เขาบอกว่าถ้าใครได้ไปโดนเนี่ยจะเฮงๆปังๆมากๆเลยนะครับนี่เขาจัดพิธีพราหมณ์อย่างยิ่งใหญ่อลังการปีหนึ่งมีสี่ครั้งรอบนี้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับหกโมงยี่สิบพระอาทิตย์ตกดินไปกันได้เลยนะครับนี่ลูกหลานชาวบุรีรัมย์ก็ทำพิธีรำบวงสรวงพระศิวะโอ้โห อลังการจริงๆเลยนะครับอยู่ทางภาคใต้อลังเหมือนกันเพราะว่าลมมรสุมยังคงรุนแรงอยู่โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนนั้นตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องถึงเที่ยงช่วงบ่ายตกเน้นตกหนักโดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชนะครับ เย็นค่ำถึงจะค่อยๆซาลงแต่ยังคงตกได้อย่างต่อเนื่องต้องระวังอันตรายน้ำท่วมน้ำหลากในช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าทางภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะที่สุราษฎร์กับนครศรีเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสีแดงอีกด้วยนะครับเอาหมดหนาวแล้วนะพี่ลี่หยิบบิกินี่มาใส่ได้เลยรู้ฟ้าไม่จกตามาตีสี่ครึ่งแน่นอน สวัสดีครับ
ของพี่ใส่ยังไม่เท่าไหร่แต่อยากเห็นพงใส่มากกว่า เอ
<laughs> เออ
อดูซิจะเดือดขนาดไหนนะทะเล
เอ้ยมีตัวอย่างเบาๆกรุบกริบอยู่นะ
ใช่
อยู่ในโซเชียลเขาอะ
หรือจะให้พี่แชร์คะแน่
เออ
เออแล้วก็ชวนเราไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยเมื่อกี้นี้เออมีโอกาสก็อยากเที่ยวกับพงเหมือนกันนะ
ครับ เออ
น่าจะสนุกน่าดูเลย
น่าจะแซบน่าจะแซบนะฮะบิกินี่จัดเลยไหมล่ะวันเนี้ยวันเนี้ยจัดเลยไหมล่ะบิกินี่อ่ะ
ใช่ ติดตาม <laughs> จะดีเหรอ
<laughs> ถ้า ถ้าใจเซเซทะเลก็แค่ปากซอยไง <laughs> เออเหมือนเซเว่นนะฮะ
<laughs> ใช่ไหมเหมือนเซเว่นอะไร ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม